ปลาแก้มช้ำยังโดนนะครับ ฝากผลงานด้วยนะครับ ทวินแอ๊คชั่น ผลงานวันนี้ก็3แต้มนะครับ ได้เวลากลับบ้านนะครับ โดนแล้วครับ ทวินแอ๊คชั่น นะครับ ปลาแปลกๆครับ ทวินแอ๊คชั่น กับผลงานปลาแก้มช้ำนะครับ ทวินแอ๊คชั่น นะครับ ทวินแอ๊คชั่น ตีแหลก ไม่แดกย้ายหมายนะครับ ฝากผลงานด้วยครับ ชั้นที่ใช้ก็หลอดก้นออกก่อนนะครับ สวัสดีนะครับ น้าสวัสดีครับ ผมปี้นะครับ วันนี้ผมก็ มาตีปลาช่อนนะครับ ที่อ่างเก็บน้ำก็ ห่างบ้านอีกนิดนึงนะครับเหยื่อที่ใช้ในวันนี้นะครับก็จะเป็น ทวินแอ๊คชั่น นะครับ ตีแหลกไม่แดกย้ายหมาย ยังไงก็ ฝากติดตามผลงานของผม ได้ในคลิปนะครับว่าวันนี้จะได้กี่ตัววันนี้ก็มากับ นาน้ำนะครับ โดนแล้วครับ ทวินแอ๊คชั่น หลุดครับ โดนแล้วครับ ทวินแอ๊คชั่น หลุดหรือเปล่าไม่รู้นะครับ ช่อนไซส์งามเลยครับ ทวินแอ๊คชั่น โอ้โหติดนิดเดียวนะครับไซส์สวยด้วย นี่ครับ ทวินแอ๊คชั่น กับช่อนไซส์สวยนะครับ ทวินแอ๊คชั่น ตีแหลกไม่แดกย้ายหมาย ฝากผลงานด้วยครับ แต้มแรกนะครับ ทวินแอ๊คชั่น สีเลมอนนะครับ เรียบร้อยเลยครับ เต็มสองเงี่ยงครับ ฝากผลงานด้วยครับตีแหลกไม่แดกย้ายหมาย ดูนะครับ ทวินแอ๊คชั่นครับ ไซส์ใหญ่เลยครับตัวนี้โอ้โห เต็มสองเงี้ยงครับ ทวินแอ๊คชั่น กัดดุครับตัวนี้ เต็มสองเล่มครับ ทวินแอ๊คชั่น ตีแหลกไม่แดกย้ายหมายครับฝากผลงานด้วยครับแต้มที่2ครับ ไซส์กับโลนะครับทวินแอ๊คชั่นสีเลมอน ตีแหลก ไม่แดกย้ายหมายนะครับฝากผลงานด้วย โดนแล้วครับ ทวินแอ๊คชั่น โอ้ กัดใกล้ๆเรือนะครับทวินแอ๊คชั่นดุมากครับ ช่อนแว้น แต้มที่3แล้วนะครับ ทวินแอ๊คชั่นสีขาวนะครับ ทวินแอ๊คชั่น ตีแหลก ไม่แดกย้ายหมาย ฝากผลงานด้วยครับ ช่อนแว้นนะครับทวินแอ๊คชั่น ฝากผลงานด้วยครับทวินแอ๊คชั่น สีขาวครับ ตีแหลกไม่แดกย้ายหมายครับ